สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Metal Slug ภาคที่ 3 กันนะครับ การรัฐประหารที่นายพลมอร์เดนเตรียมการเพื่อก่อให้เกิดระบอบการปกครองแบบใหม่ของโลก ได้กลายเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว ความสงบเรียบร้อยและสันติสุขได้เริ่มหวนคืนสู่โลกนี้อีกครั้ง แต่ทว่ามอร์เดนถูกนำกลับขึ้นสู่อำนาจ เขากำลังพยายามก่อรัฐประหารอีกครั้ง แต่กองกำลังของรัฐบาลได้ทราบแผนการล่วงหน้า และได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าสำหรับสงครามที่จะเกิดขึ้นนี้ไว้แล้ว มาโคและทามาจาก Pelican Falcon Strike Force ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการปราบกองกำลังกบฏของมอร์เดนได้รับคำสั่งให้เป็นผู้นำทีม หลังจากที่คำขอลาออกก่อนหน้านี้ถูกปฏิเสธ แม้ว่านายพลมอร์เดนจะถูกเขียนว่าหายตัวไป โดยผู้ติดตามของเขา พวกเขาได้ซ่อนตัวไปทั่วโลก และความสามารถและประสบการณ์ของมาโคและทามาถูกมองว่าเป็นสิ่งจำเป็นในการทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏที่เหลืออยู่ทีละคน ตลอดการต่อสู้อย่างดุเดือดกับกลุ่มผู้ยึดครอง มาโคและทามาอดสงสัยไม่ได้ในการมีส่วนร่วมของมอร์เดนในแผนชั่วร้ายครั้งใหม่ เพื่อการครอบครองโลก ในขณะเดียวกันหน่วยสเปโร่ซึ่งเป็นหน่วยจู่โจมพิเศษภายในหน่วยข่าวกรองของรัฐบาล ได้เจอเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น ควบคู่ไปกับการไล่ตามนายพลมอร์เดนของหน่วยเพลิเกน ตั้งแต่การลักพาตัวปศุสัตว์เล็กๆน้อยๆไปจนถึงการหายตัวไปของเจ้าหน้าที่ของรัฐ และการปรากฏตัวของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่แปลกประหลาด เหตุการณ์มากมายที่ไม่มีอะไรเหมือนกัน ไปจนถึงความเป็นไปได้ที่น่ากลัวเพียงอย่างเดียว นายพลมอร์เดนไม่ใช่ภัยคุกคามเพียงอย่างเดียวที่ต้องกังวลซะแล้ว ในที่สุดก็รู้ว่าภัยคุกคามจากเอเลี่ยนที่ปรากฏใน Metal Slug ภาคที่ 2 และภาค X ได้กลับมาอีกครั้ง หลังจากเอาชนะสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นนายพลมอร์เดนลงได้ ปรากฏว่านั่นไม่ใช่ นั่นมันเป็นเอเลี่ยนที่ปลอมตัวมา ในขณะที่มอร์เดนตัวจริงเป็นนักโทษของเอเลี่ยน จนทำให้เอเลี่ยนลักพาตัวตัวละครของผู้เล่นไป ตัวละครอีกตัวจะต้องทำหน้าที่ไปช่วยตัวละครตัวแรก อีกครั้งหนึ่งที่พันธมิตรเฉพาะกิจได้ก่อตัวขึ้น เพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามจากนอกโลก โดยกองทัพกบฏได้จัดหาเรือจรวดที่อนุญาตให้ผู้เล่นบุกเข้าไปในยานแม่ของเอเลี่ยนได้ หลังจากการสู้รบอันยาวนานภายในเรือรบลักซ์เนม เริ่มพังทลายลงจากความเสียหายที่ได้รับ ตัวเราสามารถหลบหนีได้ แต่ต้องเผชิญกับรูสมาผู้นำของเอเลี่ยน ในขณะที่กำลังตกลงสู่ชั้นบรรยากาศของโลก ในที่สุดรูสมาก็พ่ายแพ้และถูกทิ้งให้ตายในมหาสมุทร ในตอนท้ายของเกมเราก็สามารถช่วยสหายที่ถูกลักพาตัวไปได้ ในขณะที่มอร์เดนและทหารกบฏที่รอดชีวิตอีก 3 คนบินผ่าน UFO ที่ถูกจับไป จากนั้นก็จะทิ้งปืนลงในมหาสมุทรซึ่งแสดงถึงจุดจบของความโกลาหลนี้ จนกระทั่งปืนของเขาไปโดนหัวของชาวประมงที่อยู่ลึกลงไปในทะเลโดยไม่ได้ตั้งใจ
เลิกกันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ